ข้าวมันไก่ครับพี่น้อง ยามแลงอยู่ผู้เดียวกินง่ายๆเนาะครับเนาะนี่กองเดียวก็อยู่ครับ <laughs> ได้หยังกินแลงกันครับราดลงไปเลยโอ้ ช้อนเราก็สิเอาช้อน แถมเลยนะครับเนาะส้อม <laughs> ประหยัดช้อนครับพี่น้องประหยัดช้อน แล้วก็ ข้าวมันไก่ต้องคู่กับน้ำซุปนะหมู่เจ้า นี่วางข้างกันไปเลยครับ ง่ายๆครับมื้อนี้ เด็ดครับ ได้หยังกินแลงน้อหมู่เจ้า ข้าวมันไก่กับน้ำซุปนี่มันคู่กันเนาะพี่น้อง แซ่บ เขาจะบ่เทใส่อั่นถ้วยน้อยนะครับน้ำซุปเพราะว่า ขี้คร้านล้าง <laughs> บ่แม่นดอกพี่น้องประหยัดเวลา <laughs> แต่ว่าน่าจะประประเด็นแรกนะ <laughs> โอ้โฮ ลมพัดเย็นเย็นซดน้ำซุปร้อนร้อนพี่น้อง แซ่บเข้าท่าครับ ฟินฟินพี่น้อง ลมพัดแรงแรงหมู่เจ้า โอ้ซดร้อนร้อนมีแรงมีแรง <laughs> อย่างมีแรงครับพี่น้อง ข้าวมันไก่ยามแลงครับพี่น้อง แซ่บตัวตายครับ สวัสดีครับ